Suzuki Swift ปี สองพันสิบสอง ครับ ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสอง จี แอล ฮะ เพียงงวดละ สามพันเก้าร้อย กว่าบาท หรือวันละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท โอ้โห คุ้มมาก ๆ เลย ด้านหน้านี่ตัวรองท็อปก็จริง แต่ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมนะครับโคมไฟหน้าใส ๆ เลย เจ้าของเดิมใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ แม็กแฟชั่นมาให้เราเท่ ๆ เป็นลาย Project D ด้วยนะครับ เครื่องมาเดิม ๆ ไม่เคยติดแก๊สครับ ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ยังสวยยังใสปิ๊ง ๆ เลยนะฮะ เลขตัวถังเดิม ๆ คม ๆ เลยตรงกันในทะเบียนรถแน่นอนนะครับ เพียงงวดละ สามพันเก้าร้อย กว่าบาท หรือวันละร้อยหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะฮะ เราก็ได้เป็นเจ้าของ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสอง ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้ในราคาสุดประหยัดครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะและพิเศษเฉพาะคนติดตามใน TikTok Facebook Reel และ YouTube Short ราคานี้เราส่งฟรีทั่วไทย